รียบร้อยค่ะ นอกจากนี้นะคะ เรายังมีรางวัลพิเศษ Rising Star ค่ะสำหรับทีมที่แสดงให้เห็นถึงศักยภาพในการพัฒนาต่อยอดได้ในอนาคต มีความมุ่งมั่นตั้งใจ และได้รับความประทับใจจากคณะกรรมการเป็นพิเศษนะคะ ขอแสดงความยินดีกับทีม ดี บี เอ็ม ESPORT เรียกได้ว่าเป็นทีมที่ฉายแสงมาเลยนะคะ จะได้รับเงินรางวัล หนึ่งหมื่น บาท ชิดไหล่ได้เลยครับ มองกล้องกลางนะคะ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม และนี่คือชมหน้าทีมที่ได้รับรางวัล Rising Star ขออีกช็อตค่ะ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม และลำดับต่อไปนะ